สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเอาพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ มาให้ชมกันนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะ ลักษณะของพิมพ์ทรง ก็ บ่งบอกว่าน่าจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุไว้ ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ด้านหน้านะฮะ ผิวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโดยเฉพาะเส้นซุ้มนะครับ พระเกศยาวไปจรดซุ้มอาจจะทะลุซุ้มนะฮะเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามขอบตามมุมก็มีรอยปีรอยแยกมีปูนงอกขึ้นมานะครับ พระองค์นี้ดูแล้ว เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ด้านหลังนะฮะก็เป็นหลังกระดานปกติ ส่วนเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ มีเว้ามีโค้ง ถ้าดูแล้วองค์ไหน ด้านหลังนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นเส้นตรง ไม่มีโค้งไม่มีเว้านะฮะก็ต้อง คิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ มาสังเกตดูตาวัดนะฮะเป็นลักษณะของ ตาวัดที่มีน้ำหมึกเป็นสีแดงม่วงนะครับ ด้านบนเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการพิจารณาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ ด้านข้างนะฮะเราก็เห็นรอยปีรอยแยกตามขอบนะฮะแล้วก็เห็นขี้กรุลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะไว้ ด้านใน องค์พระก็ดูเด่นนะฮะ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ทะลุซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์ก็งดงามนะฮะหน้าอกก็สวยงามนูนเด่นนะครับ พระองค์นี้ เส้นสายต่างๆงดงามสมบูรณ์นะฮะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง นะครับ เป็นพระที่บ่งบอกว่าเป็น พระวัดระฆังชัดเจนนะครับ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ จะสังเกตว่ามีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น น้ำหมึกเป็นลักษณะสีแดงม่วงนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ก็สีน้ำหมึกก็จางลงนะฮะเนื่องจากความเก่า แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ บริเวณ ด้านบนนะฮะก็มีปูนงอกเป็น ลักษณะของหางกระเบนนะครับ ผิวสูงๆต่ำๆนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของวัดบางขุนพรหมชัดเจน ภาพนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าผิวของพระสมเด็จองค์นี้นะมีความสูงความต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะฮะ ภาพตรงนี้เป็นลักษณะของ ขี้กรุที่ลงมาเกาะจับติด ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ เราจะเห็นเส้นของแคนไซต์งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของขี้กรุ องค์นี้ขี้กรุค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ภาพนี้เป็นด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ภาพนี้เป็นลักษณะของ เส้นของฐานนะฮะ อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ เป็นหัวฐานด้านขวา ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของ เส้นของหัวเข่านะฮะ อันนี้เป็นวงแขนนะฮะ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวพรรณมีสูงมีต่ำนะครับ พระเกศยาวออกไปแล้วก็ทะลุซุ้มนะฮะ พระพักตร์ นะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริง ที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ก็ไล่ดูพระเกศนะครับ พระเกศยาวออกไปทะลุซุ้มนะฮะ ผิวพรรณต่างๆล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ โดยเฉพาะเส้นซุ้ม องค์นี้ มีปูนงอกขึ้นมาเยอะ แล้วก็มีขี้โกะลงไปเกาะจับติดเยอะนะครับ มีความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ผิวพรรณลักษณะนี้ต้องใช้ระยะเวลานานมากนะครับถึงจะเกิด ผิวที่มีความสูงความต่ำ ขี้โกะก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะครับ เป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย ดูง่ายในความเป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ แต่เส้นสายต่างๆอาจจะดูลำบากเพราะว่า มีคราบกรุ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ เริ่มจากบริเวณด้านบนนะฮะ มาดูตามขอบตามมุมว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขนาดไหน นะฮะ เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ ถ้าองค์ไหน ขอบเรียบตึงไม่มีรอยปริรอยแยก ไม่มีปูนงอกออกมาก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์พระคุณพรหมนะครับ น้ำหมึกออกเป็นทางสีแดงม่วงนะครับ ผิวพรรณสูงสูงต่ำๆนะฮะ เป็นพระที่ดูง่าย มีความเป็นธรรมชาติ ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์พระคุณพรหมชัดเจน การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ อันดับแรกควรดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ดูความเก่า จากนั้นก็ หัดดูมวลสารนะฮะ แล้วก็อย่าไปยึดติดว่าจะจะต้องมีมวลสาร อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าแต่ละครั้งแต่ละคราว มวลสารต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระที่เก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะฮะ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะ ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ หรือทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไป ก็จะกระจายหายไปนะครับ ไม่เกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปดูที่ หยดน้ำยาไว้นะครับ ถึง ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิวนะคะ แล้วก็ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ องค์นี้ เส้นสายต่างๆมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ไม่ว่าเป็นเรื่องของปูนงอก แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ แต่ถ้ามองไกลๆจะเห็นชัดเจนว่า มีความงดงามนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะ ถือว่าเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับถูกนำมาฝากกรุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ และให้ทันฤกษ์มงคลนะครับ เป็นพระที่มี เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ มีความงดงาม คลาสสิก ในแบบฉบับพระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ ก็เป็น พระที่น่าเก็บรักษานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ